ห้าเหตุผล ที่ควรเริ่มสร้างบ้านขายตอนนี้เลย ทุกท่านอาจจะมองว่าเอ้ยธุรกิจนี้มันเป็นความฝันของเราเลย แต่ก็ยังรอให้พร้อมเนาะ รอให้มีเงินเยอะรอให้ตลาดดีขึ้น แต่รู้ไหมครับว่าการรอคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณพลาดโอกาสใหญ่ในการทำธุรกิจสร้างบ้านสร้างโครงการหมู่บ้านขาย เพราะในขณะที่คุณรออยู่เนี่ยนะฮะมีอีกหลายคนนะฮะกำลังเริ่ม และขายได้จริงไปแล้ว นะฮะก็ เรียกได้ว่าในธุรกิจนี้สร้างบ้านสร้างการหมู่บ้านขายเนี่ยจังหวะเวลาสำคัญพอๆกันกับเงินทุน และตอนนี้คือจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดนั่นแหละครับมันคือการเริ่มเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่าง ต้องพร้อมที่สุด ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีรอให้เศรษฐกิจดีแต่เพราะตลาดกำลังเปลี่ยนครับใครเข้ามาก่อนเริ่มก่อนจะได้เปรียบมหาศาลเลยนะฮะ ต้นทุนตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหเป็นจังหวะที่ดีนะครับคุมเรื่องของ ค่าก่อสร้างต่างๆได้พฤติกรรมการซื้อเปลี่ยนไปหลังยุคใหญ่เลยที่โควิดเข้ามานะฮะคนหันมาซื้อบ้าน นะเพื่อ อยู่อาศัยแทนที่จะไปอยู่คอนโดสูงๆกันนะฮะแล้วก็ออกมาอยู่นอกเมืองกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับแสดงว่าโอกาสในเรื่องของการสร้างบ้านขายนี่โอ้โหมีอีกเยอะเลยนะครับเทคโนโลยีช่วยเรื่องของการขายทำได้ง่ายขึ้นนะอย่างเช่นในเรื่องของออนไลน์นะสามารถหายอดจองได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มก่อสร้างนะครับ ที่ดินในการขยายของรอบเมืองต่างๆเนี่ยโอ้โหกำลังเติบโตเลยนะฮะตอนนี้หลายๆจังหวัด ทีนี้หัวใจสำคัญคือ แหล่งทุนโอ้โหก็เรียกว่ามีแหล่งทุนที่พร้อมสนับสนุนในเรื่องของสินเชื่อของการสร้างโครงการหมู่บ้านขายนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะถ้ารอทุกอย่างให้พร้อมเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่ได้เริ่มสักที อย่ารอให้วันนี้ เป็นวันที่คู่แข่งเข้ามาเต็มตลาดไปหมดแล้วค่อยเริ่ม เพราะวันนี้คือช่วงเวลาที่คนกำลังมองหาธุรกิจมองหาบ้านจริงๆไม่ใช่ช่วงที่ รอซื้อนะฮะก็ธุรกิจอสังหาไม่ได้รวยจากการดำแต่มันรวยจากการลงมือ เริ่มเลยเดี๋ยวนี้อย่าง ถูกขั้นตอน นะครับ คุณยังจะรอให้โอกาสผ่านไปอีกปี หรือจะเริ่มต้นตอนที่ แล้วอีกสิบสองเดือนข้างหน้า ค่อยว่ากัน นะฮะ ได้เป็นคนที่ถือกุญแจบ้านหลังแรกให้กับลูกค้าของเราในโครงการ เริ่มก่อน ไปถึงเส้นชัยก่อนนะครับ